มาครับพี่ๆวันนี้ผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ที่โซนช่างกันนะฮะมีรถให้เลือกมากมายเลยนะครับมีทุกรุ่นมีทุกสีสีดำสีแดงสีขาวมุกมีหมดเลยนะครับสีเทาแลมโบแบบนี้เราก็มีนะครับทุกรุ่นมีทั้งกระบะ PPV รถตู้มีหมดเลยนะครับพี่ๆคนไหนนะสนใจรถเข้าใหม่อยู่นะฮะแล้วก็กำลังหารถสวยๆนะฮะเข้าใหม่ไม่น้อยๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านนะวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราอยู่นี่ที่โซนช่างนะฮะโซนรถเข้าใหม่นะครับไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยที่นำเข้ามานะฮะมีทุกรุ่นมีทุกสีนะครับผมนะครับแล้ววันนี้นะฮะก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวก่อนนะฮะผมปานเพชรยนต์นะครับเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับบริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกรถตู้หน้าสั้นหน้ายาวแบบทางนู้นเห็นไหมฮะรถ PPV รถกระบะนะครับรถเก๋งมีหมดเลยนะฮะเก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีหมดนะฮะมียันเห็นไหมนี่นะฮะมียันรถผู้บริหารนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตรถเข้าใหม่ที่โซนช่างนะฮะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับมีรถสวยๆทั้งนั้นไมล์น้อยๆนะครับพี่คนไหนสนใจรถมือสองอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนี่คันนี้คันแรกนะเป็นตัว Revo Toyota 2.4 NT Z Edition นะครับราคา 419,000 บาทผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะพี่นะคันนี้ได้ปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 กิโลนะฮะได้ปี 2021 ด้วยสวยๆสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับไฟเลี้ยวมีมานะครับนี่เห็นไหมกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็ เคลือบโครเมียมมาแล้วนะสวยๆนะสวยมากนะกระจกมองข้างสีดำด้านนะฮะปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ได้ปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับเป็น มีไฟเลี้ยวมาเฉยๆนะครับ เป็นแคปนะครับมือเปิดประตูเป็นสีดำแบบนี้อยู่นะ liner มีมานะคันนี้สวยๆนี่นะฮะสวยมากนะครับเป็นโลโก้ Z Edition นะคันนี้นะราคาสดไม่รวม VAT 410,000 บาทนะครับ 410,000 บาท ตัวนี้ 419,000 บาทนะฮะไม่รวม VAT แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะฮะฟรีดาวน์ได้นะครับผมคันนี้สวยๆนะมาอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถเก๋งกันบ้างนะฮะคันนี้เป็น Honda Civic นะครับผมตัวนี้ได้เป็น FC 1.8 EL นะฮะราคาสด 589,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับนี่ไม่รวม VAT นะราคาสดไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย เหลี่ยมสันคมนะฮะตัวรถคมชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกระจังหน้าโครเมียมมาไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟ daytime มีมาแบบครบๆนะฮะล้อแม็กสวยๆนี่เห็นไหมแม็กเป็นสีเทากันนะครับสวยมากเห็นไหมขนาด 16 นิ้วสีเทากันนะครับไม่มีรอยนะฮะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยว มาพร้อม lane watch ด้วยเห็นไหมนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะฮะนี่นะฮะ ครับตัวนี้ใครสนใจทักมามือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับดูไฟท้ายนะฮะ Full LED มาแล้วนะครับแล้วก็โลโก้ Civic โลโก้ iVTEC นะครับผมสวยๆนะฮะโลโก้ Honda นะครับสวยมากคันนี้ไฟทับทิมด้านล่าง 2 จุดนะครับ สวยนะฮะราคา 589,000 บาทนะครับ ราคายังไม่รวม VAT นะ แต่ถ้าใครอยากฟรีดาวน์คันนี้ได้ด้วยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท ขอคนเงินเดือน 20,000 21,000นะฮะ อันนี้สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับ สวยๆนะ เลขไมล์150,000กิโลได้ปี 2019 นะครับคันนี้ คันถัดมาคันนี้นะฮะเป็นตัว m ิ X นะครับ มีขี้นกนิดหนึ่งนะพี่นะ ไม่เป็นไรนะฮะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ได้เป็นปี 2016 นะฮะ เลขไมล์85,000กิโล 3.0 Navi ราคาถูกมากนะฮะ 699 น่าจะถูกสุด 659 นะ น่าถูกสุดในร้านแล้วนะครับคันนี้ 659 ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 นะพี่ สวยๆเลยนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมมา เห็นไหม ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาครบๆเลยนะฮะ ไฟมาเต็มระบบเลยนะครับผม ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยได้ปี 2016 นะ อันนี้สวยมากนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมสวยๆนะฮะ นี่ ภายในเนี่ย push start cruise control มีมาเต็มระบบเลยนะครับ นี่ไฟท้ายแบบนี้เลยสวยๆนะฮะคาดเอวด้วยโลโก้คาดเอวด้วยโครเมียมแบบนี้นะฮะเห็นไหมด้านบนมีสปอยเลอร์มีนะ shark fin มีนะครับ rack หลังคามีมาสวยๆนะครับ คันนี้ 659,000 บาทนะ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นิดๆเท่านั้นนะหมื่นหนึ่งหมื่นนะฮะประมาณ 11,000 สวยๆ สนใจทักมานะครับ เลขไมล์85,000 กิโลเท่านั้นนะ คันนี้สวยมากนะครับ คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดนะ สวยๆเลยนะครับ ราคา 579 นะ ราคา 579 นะครับ นี่สวยๆ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับพี่ เป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะ เป็นอัลติสไฮบริดนะครับ สีเทา สีบรอนซ์แบบนี้ดูแลรักษาง่ายมากนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 86,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ได้ปี 2019 สวยๆ เห็นไหมนะครับ ไฟมีมาเต็มระบบแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะพี่ คันนี้ได้แม็กมา 18 นิ้วมีมานะครับ สวยๆ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะ มือเปิดประตูโครเมียมสองฝั่งนะครับ ไฟท้าย Full LED นะฮะ นี่เห็นไหมคาดเอวด้วยโครเมียมแบบนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีนะฮะ นี่เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะ สวยๆ คันนี้พี่ ดูรอบคันก่อนนะครับ สวยมากนะ เลขไมล์ที่ 86,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคาสด 579,000 บาทยังไม่รวม VAT นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 1 10,000นะพี่ สวยมากนะครับ คันถัดไปสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ เป็นตัวยาริสสีแดง เป็นตัวเอทีฟนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะพี่ ใครสนใจทักมาได้ปี 2017 นะฮะ เป็นตัว 1 1.2 L นะครับ นี่เห็นไหมตัว Yaris ATIV นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาเต็มระบบเลย คันนี้เป็นสีแดงนะฮะได้ปี 2017 เลขไมล์92,000นะฮะ92,000ตอนนั้นสวยๆนะฮะล้อแม็กขนาด 15 นิ้วมีมาเห็นไหม นะฮะสวยมากนะครับ นี่ เห็นไหม กระจกมองข้างสีดำเงานะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ shark fin มีมาหลังคา catamaran นะครับไฟท้าย Full LED นะฮะนี่เห็นไหมโลโก้ Yaris ATIV เซนเซอร์ด้านหลัง 2 จุด ตัวนี้เป็นตัว S นะฮะนี่ตัวท็อปสุดเลยนะครับพี่คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ สวยๆนะฮะ สวยมากเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนมีในภายในเนี่ยมีพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มมัลติฟังก์ชันมีมาให้แบบครบๆได้เป็นปี 2017 นะสวยมากนะครับสีแดง ใครสนใจนะฮะแคปหน้าจอและแอดไลน์มา PANPI 1992 หรือโทรมาที่ 082 571 3369 ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปรุ่นถัดไปต่อ คันนี้เป็น Camry Hybrid สีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆ นะฮะโลโก้ Toyota Hybrid แบบนี้สวยมากนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้เป็นปี 2019 เลขไมล์149,000 กิโลนะครับผมราคาสดนะไม่รวม VAT นะครับ 919,000 บาทนะครับสวยๆ สีขาวมุกมีสลูปด้วยนะคันนี้แก้มข้างไม่มีอ้าออกแน่นอนนะครับพี่ดูแก้มข้างฝั่งนี้ก่อนนะฮะ ไม่มีอ้าออกนะฮะนี่สวยๆเลยนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะมีทั้งหมด 2 จุดนะครับนี่ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาแบบครบๆนะครับนี่ด้านข้างเหลี่ยมสันคมตัวรถของเขาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอนนะฮะกระจกมองข้างสีขาวมาพร้อมกับพับเก็บไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนี่สลูปด้านบนเห็นไหมฮะสวยๆนะครับนี่เห็นไหมถ้ามองอย่างเงี้ย แคมรี่เนี่ยมันแนวสปอร์ตมากเลยนะขนาดตัว Yaris ATIV เนี่ยยังสูงกว่าเลยนะครับผมสวยๆนะครับนี่เห็นไหม ไฟท้าย Full LED มานะครับเอกลักษณ์ก็มีสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแก้มข้างด้านท้ายไม่มีอ้าออกแน่นอนนะฮะคาดเอวด้วยคำว่าโลโก้แคมรี่มาแล้วนะครับสวยๆ ครับคันนี้สวยมากนะครับเป็นสีขาวมุกพี่หากันให้ควักเลยนะฮะตัวนี้นะเหลี่ยมสันคมตัวรถของเขา สวยนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังมีกับกอไม้นะครับตรวจพบเห็นเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม สวยมากนะฮะ ไปรุ่นถัดไป นะครับผมนี่ จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งกระบะมีทั้งเก๋งเล็กนะครับมีทั้งรถตู้วีออสจอดตรงนี้อยู่ 3 คันนะฮะนี่นะครับแล้วก็มีตัวแอคคอร์ดเพิ่งเข้ามาเมื่อวานพี่เขารีวิวอยู่นะเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Vios นะฮะตัว วีออสน่าจะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวมิดนะฮะตัวมิดทั้งคู่เลยนะเห็นไหมไฟหน้าเบเตอร์สีขาวนะฮะเลขไมล์ยังไม่รู้ยังไม่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะแคปหน้าจอและแอดมานะครับแอดไลน์มา parnpi1992 เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้นะครับคันนี้สวยมาก สีขาวสวยๆไฟโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้แบบครบๆนะครับนี่โลโก้โตโยต้าโครเมียมยังใสอยู่นะฮะเห็นไหมเห็นไหมสวยๆล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับนี่แต่ว่ามีบุบนะคันนี้มีบุบนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมคันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาคันนี้ต่อนะครับเป็น Vios เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคันนี้จากที่ดูด้านหลังมีรอยนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับมีรอยนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้นี่นะฮะคันนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสวยๆเป็นตัวมิดเหมือนกันนะครับไฟหน้ามาเต็มนะฮะระบบไฟหน้ากระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับเก็บไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับนี่ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะตัวนี้เป็น MU-X เหมือนกันนี่เห็นไหมเป็นโฉมดีออนิกนะพี่นะคันนี้สวยมากนะฮะ MU-X 1.9 Active นะครับตัวนี้เป็นโหราคาถูกสุดในร้านแล้ว 3.0 นะเป็นปี 2015 นะฮะ 579,000 บาทไม่รวม VAT มี rack หลังคาเห็นไหมสวยๆแม็กใบพัดนะฮะแม็กวิวใบพัดแบบนี้เลยนะเห็นไหมสวยมากมือเปิดประตูเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไฟท้ายสวยมากนะคันนี้เห็นไหมโลโก้ MU-X โลโก้อีซูคันนี้ราคาผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะพี่สวยมากนะฮะในปี 2015 เลขไมล์170,000พี่คนไหนสนใจทักมานะครับแอดไลน์แล้วทักมาได้เลยแคปหน้าจอแอดไลน์ PANPI 1992 และทักมานะครับคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดของกระบะแล้วเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะฮะราคาเนี่ยออกห้างอยู่ประมาณ 1,40,000นะครับเราขายอยู่ที่ 700,000 กว่าสีเทาแลมโบแบบนี้สวยๆเลยนะครับไฟหน้ามาเต็มนะครับเต็มระบบเลยนะครับกระจังหน้าคาดโครเมียมมาเห็นไหมไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาเต็มระบบนะฮะล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับสวยมากนี่ภายใน push start นะฮะมี cruise control มาให้ระบบ ADAS มาเต็มระบบ ADAS คันนี้มีทั้งหมด13 11 ระบบนะฮะสวยมากนะครับนี่สนใจทักมานะฮะแคปหน้าจอแล้วทักมาได้เลยนะครับอีกรุ่นนึงจะเป็น Vios อีกแล้วนะครับ Vios ค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับเมื่อวานนะฮะนี่ด้านข้างไม่มีอ้าออกนะครับนี่สวยๆเลยเป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายมากคันนี้นะฮะใครสนใจทักมานะตัวนี้นะใครสนใจทักมาเป็นตัวรองท็อปเหมือนกันนะฮะเป็นตัวมิดนะไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะสวยมากสนใจทักมาเลขทะเบียนสวยมากนะครับคันนี้ถัดมาจะเป็นรถตู้นะฮะรถตู้หน้าสั้นแบบนี้สวยๆราคายังไม่ออกนะครับพี่เลขไมล์ค่อนข้างจะน้อยเป็นตู้ VIP ด้วยนะคันนี้นะครับสวยมากนะฮะสนใจทักมานะครับ มี 2 คันด้วยเห็นไหมใครที่มองหารถตู้อยู่บอกเลยว่าที่เพชรยนต์มีเยอะมากมีมากกว่า 50 คันนะสนใจลองมาคุยกันได้นะครับวีออสสีขาวกับสีบรอนซ์เงินก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวสีขาวเนี่ย สวยนะครับไม่มีตำหนินะฮะแต่ว่าจะต้องรอล้างนิดหนึ่ง นะฮะเป็นตัวมิดเหมือนกันนะฮะตัวรองท็อปนะฮะนี่เห็นไหมเข้ามาใหม่ทั้งคู่ฝั่งนี้ Fortuner นะฮะแล้วก็มีอันติสอยู่ตรงนี้รอชงอยู่นะครับ นะฮะและทั้งหมดนี้นะฮะเป็นรถเข้าใหม่ของทางเพชรยนต์นะครับพี่พี่คนไหนสนใจนะทักกันเข้ามาคุยกันได้แคปหน้าจอสอบถามราคานะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอคลิป แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ